โอเคผมวันนี้กลับมาพบกับโปรโมชั่นดีๆ พี พี จัดให้กันอีกเช่นเคยครับผม ลูกค้าหรือว่า เอฟ ซี ที่กำลังตามหารถกระบะไว้ใช้งานขนของ คันนี้ต้องบอกว่าไม่ควรพลาดครับผม คันนี้เป็น Mitsubishi Triton สองจุดห้า ดีเซล Turbo Plus ยกสูงโรงงาน ปี สองพันแปด มือเดียวป้ายแดง ไมล์แท้โรงงานแสนโลครับผม แผงประตูก็ต้องบอกว่าสวยและเรียบเนียนมากครับผม มาพร้อมกระจกปรับข้างไฟฟ้า พวงมาลัย เอ บี เอส Airbag รถค่อนข้างเรียบร้อยครับ แผงประตูฝั่งนี้ก็ยังสะอาดอยู่ครับผม คอนโซลก็เรียบร้อยดีครับผม ช่องแอร์ไม่มีแตกหัก เป็นรถที่น่าใช้งานอีกหนึ่งคันครับผม มาพร้อมจอ Android คอนโซลกลางก็ยังสวยอยู่ครับผม ต้องบอกว่าคุ้มค่าคุ้มราคาครับ แคบด้านหลังก็กว้างขวางครับผม ต้องบอกว่าคอกสแตนเลสใส่มาใหม่ๆเลยครับผม แม็กไลเนอร์ก็ยังเรียบร้อยดีครับผม ดูแล้วไม่น่าจะขนของหนักอะไร มาดูห้องเครื่องกันครับผม ก็ยังสะอาดเรียบร้อยทุกจุดครับผม ก็คันนี้ครับผม พี พี จัดให้ครับผมโปรโมชั่นสุดพิเศษ ออกรถวันนี้ หนึ่งพัน บาทขับฟรี สาม เดือนกันไปเลยครับผม ราคาเงินสดคันนี้ตั้งอยู่ที่ สองแสนสองหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นครับผมก็ลูกค้าหรือ เอฟ ซี ที่สนใจก็สามารถทักมาทางเพจร้านหรือเบอร์ที่ให้อยู่ด้านล่างได้เลยครับผม